สนับสนุนโดย AIS วุ้นเส้นตรากิเลนคู่ สิงห์ Discover 500
โหดร้ายจริงๆไม่ถึงยิงพยอง
ส่วนใหญ่ของที่เขามีจะเป็นของเล่นอะไรเขาก็จะเก็บเงินสะสมซื้อเอง บางทีเราก็ท้อใจอะเราเป็นแม่แต่ว่าบางครั้ง ความสามารถหรือปัญญาที่จะไปซื้อนี่มัน ค่อนข้างอัตคัดมันเหมือนอะไรมา ทิ่มในใจเราอะมันเหมือนอยากจะซื้อให้ลูกนะแต่ความสามารถตอนนี้คือปัญญาของแม่ไม่มี
ในห้องหัวใจ น้องเคยพี่ค้างแรมรักสอดรักแซมรางแรมไม่เหลือเยื่อใย
ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย AIS นะครับ เริ่มที่พี่เอก่อนเลยดีกว่าครับ
น่ารักมากๆแล้วเก่งมากๆครับที่ พี่มีลูกที่ดีพี่มีลูกที่น่ารักมากๆครับหนูรู้จักที่จะช่วยเหลือพ่อแม่ก็ขอให้สู้ๆพยายามต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่เอครับ ไปที่ฝั่งพี่เอกก่อนเลยครับ
ต้องบอกว่าไม่มีใครเลือก ที่จะเกิดและที่จะเป็นได้ แต่สิ่งที่มีอยู่ณวันนี้มันเป็นทองคำมันล้ำค่า คือน้องป่าน เชื่อว่าเด็กคนนี้ จะพาบ้านหลังนี้ไปสู่จุดหมายได้ครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ มาที่น้องกุญแจซอนครับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็น้องเขาเก่งมากค่ะแล้วก็เป็นเหมือนแบบคิดดีตั้งแต่เด็กๆก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ของน้องคุณยายของน้องนะคะสู้ๆต่อไปนะคะ
ขอบคุณมากครับน้องกุญแจซอนครับ ไปที่พี่ไฮครับ
สามคนที่ต้องกลมเกลียวกันอย่างนี้แหละคะนี่เป็นความสุขที่แท้จริงรู้ไหมเราต้องขอบคุณความลำบาก ทำให้เรามีความสุขแบบวันนี้ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดไว้นะคะและนี่แหละค่ะสิ่งที่จะมาเติมเต็มให้กับครอบครัวของคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ไฮครับ มาที่พี่นุ้ยครับเชิญครับ
พี่ไม่มีอะไรจะคอมเมนต์น้องป่านนะครับน้องป่านเก่งมากลูกร้องเพลงก็เพราะด้วยนะเชื่อฟังคุณแม่แล้วก็คุณยายนะลูกนะตอนนี้ เงินซื้อสเก็ตเรายังไม่มีไม่เป็นไรนะนึกถึงรองเท้าสกอยไปก่อนรองเท้าแตะอะไรเดี๋ยวสักวันหนึ่งของที่เราอยากได้แล้วเราซื้อด้วยตัวเองอ่ะมันจะเป็นความภูมิใจของหนูเองเลยลูกนะไม่ต้องไปขอคุณแม่แล้วก็คุณยายร้องเพลงไปหาเงินแบบนี้ไปอุ้ยได้มาภาคภูมิใจมากเลยก็ยินดีกับน้องด้วยนะที่มีคุณแม่แล้วก็คุณยายที่น่ารักแบบนี้ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่นุ้ยครับ เชิญพี่ยงครับ
ครับผมก็จริง ๆ แล้วการร้องเพลงเนี่ย มันเหมือนเราตอบปัญหามันเหมือนตอบโจทย์อะไรบางอย่าง คือวันนี้น้องป่านอายุแค่6 ขวบ ความรักก็ไม่เคยเป็นความอกหัก ความผิดหวังมันไม่เคยมีแต่เวลาสื่อกับเพลงเนี่ยเขากลับทำได้ดี
ยังไม่รู้
น้องป่านมีดีมากๆลูก ส่วนเรื่องรู้จักความจนแล้วเหรอ จนเป็นไงหน้าตาเป็นไงจนอ่ะ
จนก็ไม่มีกินไงพี่
ถามน้องป่าน
ขอถามเด็ก
เคยเจอปะ อย่าไปรักเขามากในความจนนะลูกนะ พยายามให้เขาไปไกลๆเลย
ก็ต้องช่วยกัน
ถ้าเกิดความจนเขาออกไปเมื่อไหร่เนี่ยความรวยก็จะมาแทนที่แล้วล่ะ
นั่น
นะน้องป่านนะ ให้น้องป่านตั้งใจและเป็นเด็กมีความกตัญญูนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้น้องป่านแล้วกันก็ขอให้สู้ต่อไป
ครับ
แล้วก็ตั้งใจร้องเพลง เก่งๆนะลูกนะ โชคดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยงครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องป่านด้วยนะครับขอบคุณครับ และช่วงนี้ครับ เป็นช่วงกิจกรรมให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการของเรานะครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนั้นจะได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้นะครับคือคุณวันลบเดชสิรินะครับจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเขียนเข้ามาว่า สู้สู้สู้ เพื่อไปสู่ยังจุดหมาย สู้สู้สู้ต่อไปด้วยใจหวัง สู้สู้สู้ด้วยหัวใจทรงพลังสู้สู้สู้ให้ถึงฝั่ง ดังฝันเอ่ยนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับ ขอย้ำอีกสักครั้งนะครับผู้ที่เขียนเข้ามาในค่ำคืนนี้นะครับคือคุณวันลบเดชสิริจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับรบกวนนะครับติดต่อกลับทางรายการด้วยนะครับเพื่อรับของรางวัลจากทางรายการนะครับและช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวครับช่วงหน้าเราจะมาตัดสินกันว่าในค่ำคืนนี้นั้นใครจะคว้าเงินรางวัล 10,000 บาทไปนะครับช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ผมอยากได้เงินไปใช้หนี้ให้พ่อกับแม่ ช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับ แบงค์หมายเลข 21 ครับ
หนูอยากได้เงินไปใช้หนี้ให้แม่และยายค่ะโหวตให้หนูด้วยนะคะ น้องป่านหมายเลข 22 ค่ะ